สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนนะคะ มื้อนี้นะคะเฮากะหลังจากที่เฮาเปลี่ยนถ่ายน้ำกบแล้วเนาะนะคะพี่น้อง กะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะคะ กบเฮาคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ให้อาหารนะคะ เนื่องจากว่ามันค่ำแล้วเนาะนะคะ ก็เลยบ่ได้ให้นะคะ แล้วก็มื้อสองมื้อนี่อากาศมันเดิกๆมามันเย็นเนาะ ยามมื้อเช้ามันก็เย็นเนาะนะคะ กบมันก็กินแหน่บ่กินแหน่นะคะพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ก็เลยตัดสินใจว่าบ่ให้มันนะคะ จักมื้อหนึ่งเนาะ มื้ออื่นจั่งให้มันกินตามปกตินะคะพี่น้อง อันนี้เป็นกบ อ่า บางส่วนนะคะ อยู่ในกระชังบกนี่เป็นกบบางส่วนนะคะพี่น้องที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ในปีหกห้านะคะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้นะคะเราเพิ่งจะ อ่า เปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ <coughs> เป็นช่วงยามข้าวแลงนะคะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ให้หัวอาหารนะคะ บ่ได้ให้อาหารให้มันกินนะคะ เนื่องจากว่ามัน มันค่ำแล้วเนาะนะคะ มันพอกระเทิน เพราะว่าเพิ่งสิเอาน้ำใส่แล้วนะคะ หว่างใดๆนี่นะคะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เกลี่ยหัวอาหารมันนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันหิวก่อนนะคะพี่น้อง มื้ออื่นเช้าพู้นล่ะนะคะ เราจั่งสิให้อาหารมันตามปกตินะคะ กบพี่น้องท่านใดนะคะที่เพิ่น อ่า เลี้ยงอยู่ในตอนนี้นะคะ ที่เพิ่นไข่นะคะ ที่เพิ่นวางไข่ ที่เพิ่นผสมพันธุ์นะคะ ตามฤดูกาลได้แล้วนะคะ กะคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกันนะคะ ได้นะคะ พี่น้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนำนะคะพี่น้อง ส่วน อ่า พี่น้องที่เพิ่นถามเข้ามานะคะว่ายามใดกบสิไข่นะคะพี่น้อง กะขอบคุณหลายๆนะคะ ลูกอ๊อดก็บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้นะคะ เป็นช่วงที่ลูกอ๊อดกำลังสิให้อาหารนะคะ ให้ฮอร์โมนนะคะ รวมถึงวิตามินนะคะ เพื่อที่จะสร้าง อ่า ให้มันสร้างรังไข่นะคะ สำหรับกบตัวเมียเนาะนะคะ แล้วก็สร้าง อ่า อาหารนะคะ ให้มันอิ่มนะคะ สมบูรณ์นะคะ ถ้ามันอิ่มมันสมบูรณ์นะคะ มันก็สิอยากผสมพันธุ์นะคะ กบเฮามันก็สิไข่นะคะพี่น้อง เนื่องจากตอนนี้นะคะ มันออกจาก เอ่ การจำศีลนะคะ เพิ่งบ่ทันได้พอเดือนอยู่นะคะพี่น้อง เฮากะในช่วง มันก็เป็นช่วงเวลาที่เฮา อ่า ให้หัวอาหารนะคะ บวกกับวิตามินเนาะ ผสมให้มันกินนะคะ ถ้ามันกินอิ่มนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายของมันนะคะ มันก็สิผสมพันธุ์กันนะคะ เฮาก็สิพยายามกระตุ้นนะคะ กระตุ้นทั้งตัวเมียแล้วก็ตัวผู้นะคะ นั่นก็คือการเอามารวมกันแหน่นะคะ เป็นบางกลุ่มบางก้อนนะคะ อาจจะบ่แม่นเทื่อเดียวนะคะ ทั้งเบิด เพราะว่าที่ลูกอ๊อดให้พี่น้องเบิ่งนี่ กบนี่หลายคู่นะคะพี่น้อง เป็นพันนะคะ ก็เลยสิลองเอามาใส่เบิ่งจักคู่สองคู่ จักเทื่อละสิบคู่อิหยังประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะสร้าง กระตุ้นให้กบเฮาได้มี อยากผสมพันธุ์นะคะพี่น้อง อันนี้กะพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับกบที่เตรียมไว้ถ้าเพาะขยายพันธุ์ในปี หกห้า นะคะพี่น้อง ถ้ามีความคืบหน้าจั่งใดนะคะ ลูกอ๊อดก็สิมาถ่ายนะคะ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะพี่น้อง ถ่ายทอดนะคะ พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะ ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำนะคะพี่น้อง เพื่อสิจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ลูกอ๊อดฟาร์มกบลงไปในแต่ละคลิปนะคะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนำเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเป็นว่าคลิปหน้านะคะ เฮาก็สิมาลงให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะคะ สำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ